อาการหนักแบบปั้งเข้าไปดิงอ๋อตายแล้ว
ครับ นี่แหละตัวเสียมาแล้ว
สงสัยมันเป็นมานานแล้วใช่ไหม
เป็นมานานแล้วครับอ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้เรานำเสนอตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน Carrier นะครับ มีปัญหา เปิดแล้วเปิดทำงานสักพักเบรกเกอร์ทิปนะครับ หรือว่าเบรกเกอร์ลูกสะกิด32 แอมป์ตัดนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอยู่นานแล้วล่ะมาดูปัญหากัน ของ Carrier นะครับ โอเค แกะฝาแล้วนะครับ ครับ run อยู่นี่ มี magnetic นะครับ แล้วก็ ดูรุ่นกัน แอร์บ้าน 25,000 BTU ครับ เท่าที่เห็น model ไม่รู้ตัวไหนกันแน่38นี่หรือเปล่า 38 ER 0255X หรือว่า 42 VE 08มีปัญหาเปิดแล้ว ช็อตนะครับ เบรกเกอร์ลูกสะกิด32 แอมป์ทิปนะครับมาดูปัญหา อยู่นี่ครับปัญหา LN นะครับไฟ เห็นเพื่อนบ้านบอกว่ามีไฟประกายไฟนะครับนี่ ปัญหานะครับ terminal นะครับ terminal เหมือนจะ spark นะครับ spark หรือว่าน้ำลงนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ นี่ครับ ฝาปิดก็แน่นนะ หรือว่าหลวมอยู่นะครับ arc หนึ่งอย่างมีสายละลายนะสีดำ นี่ครับเสี่ยงนะโอกาสที่จะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรภายในบ้านได้นะครับ จะวิ่งจากข้างบนลงไปข้างล่างนะถ้าเบรกเกอร์ไม่ทิป ถ้าไหม้ก็คือไหม้นะครับจะมี L N นะครับแล้วก็ L แล้วก็ N แล้วก็3แล้วก็กาว3นี่เป็นคำสั่งนะครับสั่งคอยนะครับ magnetic 220 โวลต์นั่นเอง โอเคปัญหาก็คือช็อตจุดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ลูกสะกิด32 แอมป์ทิปเดี๋ยวค่อยไปดูลูกสะกิดทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอทำตรงนี้ก่อน อย่างนี้ เดี๋ยวหาวิธีถอดออกกันนะครับ terminal ไปหมดแล้วนะครับ ฝนตกสาดลมแรงอะไรเงี้ย
อืม
โอเคอย่างนี้ใช่ไหมจะแก้โดยการถอด terminal ออกนี่นะครับ terminal ที่พ่วงมาเนี่ยเดี๋ยวบางจุดต้องออกนะครับตรงนี้ลายนี่ก็ออกนะครับจะไว้แค่ตรงนี้ตรงนี้ที่พ่วงระหว่าง N นะ neutral ตัวนี้นะ neutral อาจจะมาต่อไว้ข้างบนตัวที่ลงกับแผงนี่ออกนะครับ จะได้ไม่โดนน้ำนะครับ ส่วนมากจะช็อตเพราะน้ำนะครับส่วนมาก ไฟจะกระโดดได้เพราะน้ำเปียกนะครับ
อืม
ให้เห็นนะปัญหา มันก็ terminal เสื่อมสภาพเองนะตามอายุนะนานแล้ว โอเคเอาลายนี้ออกนะครับสีดำ
ก็คือ
เดี๋ยวนะอ๋อแน่นอยู่ แล้วก็สีขาว อ๋อตัวนี้ถอดออกได้
ก็คือ
อ๋อได้พี่ จะได้ใช้แรง
ถือสองนี่ครับ
ถอดนี่ออกนะเอ็นออกเดี๋ยวถอดสายไปเลย ตรงนี้ก็ออกนะครับ เช็คตัวไหนที่ไม่แน่น ตัวนี้ลายตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็ออกนะครับ ไม่งั้นมันฝนตกแล้วมัน spark โอเคตอนนี้ก็จะเหลือแค่ N นะครับ N จุดเนี้ย ต้อนไฟ ลายตัวนี้ก็เข้าแม็กเลย ไม่ออก จะแน่นหน่อยนาน ไม่ออกเลย อันนี้ออกอย่าง โอ้โหแน่นมากเลยตัวนี้ หยุดก่อนหาวิธีออกก่อนขันไม่ออก ขันไม่ออกแน่นมากนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาตัดเอาแล้วกัน เราก็ตัดหางปลาตรงนี้เลยนะครับ ให้ไฟวิ่งไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะย้ำเป็นหางปลาแบบเสียบเอาแล้วกันนะครับ 2R ที่ใช้กับหัวหลักคอมนะครับ จะทนความร้อนได้สูงหน่อย ขยำหางปลาแป๊บนึง ไม่ออกก็ดัดแปลงนะลองแบนแล้วก็ไม่ออกเดี๋ยวแม็กพังอีกเคาะรุนแรงไม่ได้เดี๋ยวแม็กขาด
ด้านล่าง
ใช่ถอดออกครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะไอเอ็นกับลายตัวนี้อันนี้มันห่างกันอยู่แล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
นะก็ย้ายชุดนี้นะครับ ย้ำหางปลาแล้วนะครับใช้ครีมย้ำ แล้วก็ใส่ปลอกนะครับ ย้ายมาข้างบนเลยยังไงไม่โดนน้ำแน่นอน ไม่อะไรได้อยู่ครับ ถ้าละลายแล้ววิ่งตามสายไฟโอเคนี่ก็ใส่ปลอกยางนะครับ นี่ก็สวม มันขันไม่ออก ได้ ก็เหมือนจุดให้มันมาอยู่ด้านบนนะครับแทนที่เป็นด้านล่าง เสียบให้เข้าล็อกดีๆ จะเสียบยากหน่อย มันจะแน่นมากนะ ของ หัวละครมันจะแน่นมาก นี่นะครับ โอเคก็ดันสายนะมันโค้งอยู่ด้านบนนะครับ ขันน็อตตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับ มันจะได้ต่อท่าเดียวกัน เรื่องตัวนี้ขันไม่ออก
ตัวไหน
ไอ้น็อต หัวมันอยู่นานเนาะ หัวมันอยู่นานโอเค เอาละ โอเคนะครับเดี๋ยวช่างแมววัดโอห์มดูทีว่ามีอะไรช็อตไหมนะครับ โอเคก็ตั้งมัลติมิเตอร์คูณ10นะครับ zero หน่อยนะครับปรับเป็นจ้าหน่อย ก็วัดตรงนี้เลยนะ LN นี่เลยนะครับ มีโอห์มไหมนะครับมีโอห์มนะครับ สลับด้านโอห์มนี้คือโอห์มในวงจรนะครับ โอห์มที่ วิ่งไปที่คอยเย็นนะครับ วงจร electronic นะครับวัดโอห์ม ของแม็ก มีไหมนะครับโอ้แม็กต้องน่าจะต้อง 1K นะดูกัน แม็กขาดไหมนะครับ โอเคแม็กก็มีโอห์มอยู่นะครับ ที่วัดได้คูณ1 10K ล่ะ ไม่ได้ zero นะครับแป๊บนึง ประมาณ 8-9K 10K นะครับ แล้วก็ วัด cap หน่อยนะครับ cap run หน่อยนะครับรอยสาย1เซตนะครับ ตั้งคูณ100หรือคูณ10ก็ได้มั้งไมโครน่าจะเยอะนะครับตัวนี้ คูณ100แล้วกัน ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ถ้าจะเห็นเยอะก็คูณ 1K ขึ้นนะครับแล้วก็เก็บบรรจุแล้วคลายบรรจุได้นะครับ ตั้ง 1K สลับด้านนะครับ ขึ้นแล้วลงใช้ได้นะครับ โอเคเก็บบรรจุแล้วคลายบรรจุได้ คาปาก็ไม่ช็อตแน่นอนนะครับ โอเคมีรบกวนเจ้าของ ลงไปข้างล่างเปิดเบรกเกอร์เปิดลูก circuit 32 แอมป์แล้วก็เดี๋ยวช่างจะวัดไฟแล้วก็เปิดแอร์เลยนะพี่ เปิดแอร์เข้าเย็นเลย โอเคตอนนี้ก็เปิดไฟมาแล้วนะครับ ตั้ง AC 250 โวลต์ด้วยมัลติมิเตอร์ โอเควัดแล้วครับ230 โวลต์มานะครับ โอเค ก็จะเหลือคำสั่งที่ยังไม่มานะครับ คำสั่งเรื่องคอยคาหมายเลข3นี่นะยังไม่มา โอเคตอนนี้ก็รอหน่วง3 นาทีนะครับ เรามาจับกระแสดูอีกทีหนึง จับกระแสเฉพาะไอ้คอมเพรสเซอร์แล้วกัน ตรงนี้คลองสีดำเนี่ยนะครับ ที่เป็น common นะฮะสีดำ แดงแดงเป็น run ขาวเป็นสตาร์ท เป็นขาวขาวหรือเหลืองนะไม่ โดนแดดแล้วมันซีดไป
ผ้าเช็ดได้
ไม่อะไรพี่ <laughs> ให้ลูกค้าเขาดูนี่แหละจากของจริงนี่แหละจะได้รู้เป็นอย่างนี้โอเคสตาร์ททำงานนะครับพัดลมคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ8 แอมป์9 แอมป์นะครับ อันนี้จับเฉพาะคอมเพรสเซอร์นะครับ 9.25 นะ ก็เดินไกลมาก เวลา22นะครับ ที่เพจบอกว่า12ได้11นะ 9.89 โอเคก็ประมาณนี้แหละครับ น่าจะ 9.89 นั่นแหละเพราะว่าอันนี้ไม่ได้จับพัดลม โอเค เดี๋ยวเช็คโวลต์ดูนิดนึงนะครับโวลต์ตกไหม ตอนที่ทำงานแล้วนะครับ ต้องวัดตอนที่คอมพิวเตอร์ทำงานนะมันจะกินไฟเยอะ ไฟไม่ตกนะครับ เราวัดคำสั่งคอย220โวลต์จุดนี้นะครับ สั่งเป็นคอย magnetic โอเคคอยก็มาโอเคนะครับ เรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคปิดฝาครอบนั้นจะไม่ค่อยแน่เท่าไหร่นะเก่ามาแล้วนะ จริงมันต้องมีเหล็กครอบก่อนแล้วก็พลาสติกครอบอีกทีจะดีนะครับของ Carrier แต่ก็เป็นอย่างนี้เอง
แล้วเหล็กมันไปไหนอ่ะ
มันไม่มีครับมันไม่มีแล้วเขามี มันมีพลาสติกกันน้ำข้างในอีกตัวหนึ่งไงพี่
อ๋อ
แต่มันเก่ามามันก็ไฟทุกรุ่นอยู่แล้วส่วนมาก ครับ
นี่เราใส่
ให้ดี ต้องเอาซิลิโคนมา
ซิลิโคนมายิงมันเหรอ
ยิงไว้หน่อยครับก็ดีแต่ว่าตอนนี้เราตัดไปแล้วตัวที่ปัญหา
อ่า
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแต่ว่าพูดถึงไง พูดถึงถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับก็ เวลาปิดแล้วก็ซิลิโคนหน่อยนะครับฝามันกรอบนะครับไม่ใช่อะไร โอเค ฝากด้วยครับกับแอร์บ้าน Carrier นะครับ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่า อาการนี้อาจจะทำให้ไฟฟ้าที่บ้านลัดวงจรได้นะครับ ฝากระวังกันด้วยครับ เอามาฝากใช่ไหมก็แก้ตามหน้างานนะครับ บางทีก็อาจจะลุกพุ่งหน่อยนะครับบางที ก็ตามหน้างานจริงแล้วก็จากปัญหาหน้างานจริงนะครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ